สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับต้องเรียกว่าเตรียมรับในส่วนของอากาศหนาวส่งท้ายปีนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของ อากาศที่หนาวมากที่สุดในรอบปีนะครับตั้งแต่เริ่มต้นช่วงฤดูหนาวมาในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ลักษณะสภาพอากาศนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงนะครับในขณะเดียวกันก็มวลอากาศเย็นจากตอนบนนะครับเริ่มที่จะแผ่ลงมานะครับพร้อมกับในส่วนของลมกระโชกแรงนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้อากาศจะเริ่มหนาวนะครับอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแล้วก็ลดลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเริ่มต่ำกว่า สิบห้า องศาซึ่งเป็นเกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับตามลักษณะ ต้องเรียกว่าทั้งลมและก็หนาวนะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่ามีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัด ลงมานะครับค่อนข้างจะมีกำลังแรงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางด้านภาคเหนือโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับภาคอีสานตอนบนนี่มีโอกาสที่จะรับในส่วนของแรงปะทะลม ลมกระโชกแรงแล้วก็อากาศหนาวเย็นก่อนเพื่อนนะครับถ้าดูในส่วนของตรงนี้จะเห็นนะครับว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับวันที่สิบแปดเนี่ยก็ลมจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิจะค่อยๆลดต่ำลงนะครับ ในช่วงวันนี้ถ้าช่วงเช้าต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับเดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของอุณหภูมิกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ให้ดูในส่วนของกระแสลมนะครับท่านผู้ชมลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งในส่วนของภาคตะวันออกส่วนภาคใต้นะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดเอาความชื้นเข้ามาทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นี่คือในส่วนของลักษณะสภาพอากาศนะครับในวันนี้เป็นต้นไปวันที่สิบแปดถึง วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ในส่วนของลมจะกระโชกแรงเดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของอุณหภูมินะครับคาดการณ์อุณหภูมิเป็นราย รายวันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูในส่วนของแผนที่พื้นผิวอากาศนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำโมเดลไว้นะครับ จากตรงนี้จะเห็นนะครับว่าจะมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ ที่แผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับหย่อมความกดอากาศสูงก็คือมวลอากาศเย็นนะครับจะแผ่ลงมาเรื่อยๆตอนนี้นะครับในช่วงวันนี้ช่วงเช้านี้น่าจะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ ความกดอากาศสูงนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับแผ่ลงมานะครับแล้วก็แผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นลำดับนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ส ศูนย์ หนึ่งศูนย์สองสอง หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับจนกระทั่งถึงหนึ่งศูนย์สามแปดนะครับที่ค่อยๆแผ่ลงมาแล้วก็จะกินพื้นที่ตอนแรกจะเริ่มในโซนทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบน แล้วก็ไล่มายังภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ตอนบนนะครับส่วนภาคใต้ยังมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ก็จะทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะโซนฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือในส่วนของอากาศหนาวนะครับ เริ่มจะตอนแรกจะเริ่มเย็นก่อนนะครับเย็นลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแล้วก็จะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆจนกระทั่งต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสจะเป็นในส่วนของอากาศหนาวที่สำคัญก็จะมีลมกระโชกแรงด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ต้องระวังก็คือมีในส่วนของลมกระโชกแรงที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องเตรียมในส่วนของการรับมือตรงนี้นี่คือในส่วนของพื้นที่แผนที่พื้นผิวอากาศนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำโมเดลไว้แล้วก็มีพายุ depression ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนี่นะครับทะเลจีนใต้ตอนตอนล่างนี้นะครับที่เคลื่อนตัวมาเดี๋ยวต้องมาจับตาดูว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในอีก สองสาม วันข้างหน้าไหมครับในส่วนของพายุตรงนี้นะครับ แต่ภาพรวมวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเตรียมรับในส่วนของอากาศเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของอุณหภูมินะผู้ชมตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ ถ้าวันนี้ในช่วงเช้านี้นะครับอุณหภูมิ ในช่วงเช้าวันจันทร์นี้นะครับก็ไล่ดูเป็นรายจังหวัดนะครับจะค่อยๆเริ่มที่จะลดต่ำลงนะครับโดยเริ่มจากภาคเหนือก่อนนะครับ โดยในวันนี้นะครับที่ต่ำสุดจะเป็นโซนภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนนะครับที่เริ่มที่จะแตะในส่วนของ ยี่สิบ องศานะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เริ่มเย็นนะครับ แถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ สิบเก้า องศานะครับวันช่วงเช้านี้แล้วก็อมก๋อยเชียงใหม่ สิบแปด องศา แถวเชียงใหม่อำเภอเมืองนี่ยี่สิบเอ็ดองศานะครับเชียงรายยี่สิบองศานะครับในเช้านี้นะครับแล้วก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับเช้านี้วันนี้เป็นวันที่เริ่มอากาศเย็นวันแรกนะครับอำเภอปัวจังหวัดน่านสิบเก้าองศานะครับงาวลำงาวนี่ยี่สิบสององศาเชียงใหม่อำเภอเมืองยี่สิบเอ็ดองศานะครับ แล้วก็อุ้มผางจังหวัดตากยี่สิบนะครับทองผาภูมิยี่สิบสี่นะครับช่วงแรกจะเริ่มที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนก่อนนะครับ เลยยี่สิบเอ็ดองศานะครับเลยยี่สิบเอ็ดองศา หนองคายนะครับยี่สิบเอ็ดองศานะครับน้ำสมนายุงอุดรนากลางหนองบัวลำพูยี่สิบองศานะครับอุดรธานียี่สิบเอ็ดองศา พรเจริญยี่สิบองศานะครับนาว่าสกลนครยี่สิบองศามุกดาหารยี่สิบองยี่สิบเอ็ดองศานะครับอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนเอ่อยี่สิบสององศานะครับขอนแก่นยี่สิบเอ็ดองศาแล้วก็ไล่มาอีสานล่างยี่สิบเอ็ดองศาสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ยี่สิบสององศาบุรีรัมย์ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับศรีสะเกษยี่สิบสององศานะครับ แล้วก็โซนโคราชยี่สิบเอ็ดองศานะครับนี่คือในส่วนของช่วงแรกนะครับช่วงเช้านี้ที่มวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมานะครับเป็นหย่อมความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับแผ่ลงมาพร้อมกับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับพัดเอาความหนาวเย็นมาลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในส่วนของ ประเทศไทยนะครับมีอากาศเย็นลงแล้วก็จะเริ่มหนาวลงในวันสองวันข้างหน้านี้ เกณฑ์ที่วัดสภาพอากาศหนาวคือต่ำกว่าสิบห้าองศาเซลเซียสจะเป็นอากาศหนาวนะครับต่ำกว่ายี่สิบองศาก็จะเป็นอากาศเย็นนะครับก็จะเริ่มมีอากาศเย็นตั้งแต่เช้านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูพอช่วงกลางวันอากาศก็จะร้อนท่านผู้ชมที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้คือกลางวันอากาศร้อนนะครับร้อนจัดแล้วก็มีลมกระโชกแรงส่วนกลางคืนนะครับอากาศจะเย็นเดี๋ยวดูคืนวันจันทร์ต่อเนื่องเช้าวันอังคารนะครับท่านผู้ชมประมาณ เดี๋ยวดูช่วงประมาณดึกๆของวันอังคารนี้นะครับดึกๆก็เช้าตรู่วันอังคาร ก็เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับโซนภาคเหนือก็จะเริ่มเย็นลงต่อจากก่อนนะครับก่อนต่อจากสิบแปดนะครับนี่คือวันที่สิบเก้านะครับแถวขุนยวมสิบแปดองศาเซลเซียสนะแม่ฮ่องสอนสิบแปดองศาเชียงใหม่อมก๋อยสิบเจ็ดองศาแม่สอดสิบเก้าองศานะครับอุ้มผางจังหวัดตากสิบหกองศานะครับทองผาภูมิยี่สิบองศาเริ่มที่จะเย็นลงนะท่านผู้ชมอำเภอเมืองเชียงใหม่ สิบเก้าองศานะครับอำเภอเมืองเชียงรายสิบเจ็ดองศานะครับแถวแม่สายสิบเจ็ดองศาเซลเซียสปัวน่านนะครับสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับอำเภองาวนะครับอำเภองาวอำเภอสองจังหวัด อำเภองาวจังหวัดลำปางยี่สิบนะครับอำเภอเมืองลำปางสิบเก้าองศานะครับ อำเภอลี้ลำพูนสิบเก้าองศาแล้วก็แถวแพร่นะครับ แถวแพร่อุตรดิตถ์ยี่สิบองศานะครับ น่านก็ประมาณสิบหกองศานะครับจะเห็นว่าลดลงต่ำมากแล้วนะครับในช่วงวันอังคารครับก็จะเริ่มที่จะใกล้สู่ในส่วนของเกณฑ์อากาศเย็นนะครับโดยเริ่มจากภาคเหนือก่อน ส่วนทางด้านโซนอีสานนะครับ ภูเรือจังหวัดเลยสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับเชียงคานสิบแปดองศานะครับน้ำโสมอุดรนะครับน้ำโสมนายูงอุดรธานีสิบเก้าองศานะครับเลยยี่สิบองศานากลางยี่สิบอุดรธานียี่สิบองศานะครับหนองคายยี่สิบองศาพรเจริญ สิบเก้าองศาสร้างคอมยี่สิบองศานะครับ สกลนครยี่สิบองศามุกดาหารยี่สิบเอ็ดองศากุชินารายี่สิบเอ็ดองศากาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ดองศานะครับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดยี่สิบเอ็ดองศาบ้านไผ่ขอนแก่นยี่สิบเอ็ดองศานะครับ ศรีสะเกษยี่สิบสององศาอุบลราชธานียี่สิบสององศาเซลเซียสบุรีรัมย์สุรินทร์ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับโคราชยี่สิบเอ็ดองศานะครับชัยภูมิยี่สิบเอ็ดองศานี่คือในช่วงเช้าวันอังคารนะครับเช้าตรู่วันอังคารเริ่มที่จะลดลงต่ำกว่ายี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็ไปไล่ดูพอช่วงกลางวันที่ต้องเฝ้าระวังก็คือกลางวันอากาศจะกลับมาร้อนต่อนะครับแล้วก็หลังจากนั้น พอกลางคืนนะครับดูคืนต่อเนื่องคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพุธนะครับวันพุธที่ยี่สิบนะครับก็เริ่มที่จะต่ำลงมาแล้วนะครับ นี่ครับแถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนสิบหกองศานะครับอมก๋อยสิบเจ็ดองศาเชียงใหม่สิบแปดองศาเซลเซียสเชียงรายสิบแปดองศานะครับ ลำปางสิบเก้าองศาปัวน่านสิบห้าองศานะครับอุตรดิตถ์ยี่สิบ พิษณุโลกยี่สิบอุ้มผางจังหวัดตากสิบหกทองผาภูมิกาญจนบุรียี่สิบสวนผึ้งยี่สิบสามนะครับโซนฝั่งนี้หล่มสักเพชรบูรณ์ยี่สิบเอ็ดนะครับเลยนะครับสิบเก้า ภูเรือสิบเจ็ดนะครับเชียงคานยี่สิบน้ำโสมนะครับ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนี่คือเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบ นะครับท่านผู้ชมวันพุธที่ ยี่สิบ อุดรธานี สิบเก้า องศานะครับ บ้านธาตุสกลนคร สิบเก้า องศา มุกดาหาร ยี่สิบเอ็ด ชุมแพขอนแก่น สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับขอนแก่น ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสบัวใหญ่โคราชพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม ยี่สิบสอง องศานะครับ โซนอำนาจเจริญยโสธร ยี่สิบสอง องศานี่คือในช่วงเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ นะครับตัวที่จะเริ่มแรงขึ้นก็คือในส่วนของลมแรงนะครับลมกระโชกแรงนะครับเฝ้าระวังในส่วนของทั้งอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะในช่วงเช้านะครับเช้าตรู่ประมาณ ดึกๆนี้นะครับก็อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็เฝ้าระวังในส่วนของสุขภาพเนื่องจากว่าช่วงกลางวัน อาจให้ดูช่วงกลางวันอากาศจะร้อนนะครับประมาณบ่ายนี่จะเห็นว่าเกิดความแตกต่างของอุณหภูมิมากนะครับ แถวขุนยอมเนี่ยยี่สิบแปดองศานะครับต่างกันเกือบสิบกว่าองศานะครับระหว่างช่วงเช้ากับช่วงกลางวันนะครับเชียงใหม่ยี่สิบแปดนะครับ เลยยี่สิบแปดอุดรธานียี่สิบเก้านะครับขอนแก่นนี่สามสิบองศานะครับโคราชนี่สามสิบนะครับกรุงเทพนี่สามสิบสามองศาเซลเซียสกลางวันร้อนนะครับกลางคืนนี่กลางคืนถึงเช้าตรู่อากาศเย็นนะครับเกิดความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างบ่ายกับเช้า ก็จะทำให้ ในส่วนของร่างกายเรานี่ปรับสภาพไม่ทันระวังนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับที่อาจจะไม่สบายได้เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับจากหนาวเป็นเย็นร้อนๆหนาวๆนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวัน พฤหัสนะครับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับดูประมาณดึกๆนะครับเช้าตรู่นะครับตีห้านะครับ ก็จะเห็นนะว่าแถวเชียงใหม่ขุนยวมนี่สิบหกองศาอมก๋อยสิบหกองศาใกล้จะเข้าสู่เกณฑ์อากาศหนาวแล้ว แม่สายสิบห้าองศานะครับเชียงใหม่สิบเก้าองศานะครับอุ้มผางสิบเจ็ดทองผาภูมิยี่สิบสององศานะครับปัวน่านสิบหกองศา แล้วก็นี่นะครับสองแพร่ ลำสองลำสองแพร่สิบเก้าองศาลำปางสิบเก้านะครับงาวพะเยาสิบแปดองศาเชียงคำพะเยาสิบแปด อำเภอพานสิบเจ็ดนะครับองศาเชียงรายอำเภอเมืองสิบเจ็ดแม่สายสิบเจ็ดองศานะครับ โซน ภาคกลางประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับแล้วก็นครไทยพิษณุโลกสิบเก้าองศาภูเรือเริ่มที่จะเข้าสู่เกณฑ์อากาศหนาวแล้วนะครับสิบเก้าองศาเซลเซียส เลยเอ่อขออภัยนะภูเรือสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับเริ่มเข้าสู่เกณฑ์หนาว เลยสิบหกองศาเซลเซียสเชียงคานสิบหกองศานะครับน้ำโสมนายูงอุดรสิบหกองศาหนองคายสิบเจ็ดองศาเซลเซียสอุดรธานีสิบหกองศานะครับ นากลางหนองบัวลำพูสิบหกองศาชุมแพขอนแก่นสิบเจ็ดองศานะครับอำเภอเมืองขอนแก่นสิบเจ็ดบ้านไผ่สิบเจ็ด กาฬสินธุ์สิบเจ็ดองศานะครับกุฉินารายณ์สิบเจ็ดองศาสกลนครสิบหกองศานะครับ บึงกาฬ สิบเจ็ด องศา นครพนม สิบเจ็ด องศา มุกดาหาร สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับนี่คือในช่วงวันพฤหัสบดีช่วงเช้าวันพฤหัสนะครับร้อยเอ็ด สิบแปด องศาเซลเซียส ยโสธร สิบแปด องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ สิบแปด องศานะครับอุบลราชธานี ยี่สิบ องศาเซลเซียส ศรีสะเกษ สิบเก้า องศานะครับขุขันธ์ สิบเก้า องศาเซลเซียส บุรีรัมย์ สิบแปด องศา สุรินทร์ สิบเก้า องศานะครับ นางรอง สิบเก้า องศาเซลเซียส โคราช สิบเก้า องศานะครับ บำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ สิบเก้า องศา ปากช่อง สิบเก้า นะครับ กรุงเทพมหานคร ยี่สิบสี่ องศานะครับ กาญจนบุรี ยี่สิบห้า ทองผาภูมิ ยี่สิบสอง นะครับ นี่คือในส่วนของช่วงเช้าวัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะโซนทางด้าน อีสานกับเหนือนะครับ จะ เรียกว่าใกล้ที่จะแตะในส่วนของเกณฑ์อากาศหนาวแล้วนะครับ พอกลางวันนะครับที่ต้องระวังนะพอช่วงบ่ายๆจะสังเกตว่าอุณหภูมิต่างกันมากเลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ช่วงนี้นะครับอุณหภูมิเกือบสามสิบองศาในหลายพื้นที่นะครับก็เฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับนี่คือในช่วงวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงวันที่คืนยี่สิบเอ็ดต่อเนื่องเช้าวันที่ยี่สิบสองนะครับอุณหภูมิเดี๋ยวดูเกณฑ์ดึกๆนะครับประมาณเช้าตรู่ตีห้านะครับเอาตีห้าแต่ละวันมาเป็นเกณฑ์เปรียบเทียบนะครับ เชียงใหม่สิบแปดองศานะครับขุนยวมสิบแปดนะครับเชียงใหม่สิบเก้านะครับอมก๋อยสิบห้าองศานะครับอุ้มผางสิบหก ทองผาภูมิสิบเก้าองศาอุตรดิตถ์สิบเก้างาวลำปางสิบแปดนะครับเชียงรายสิบหก ปัวน่านนี่สิบห้านะเข้าเกณฑ์หนาวแล้วนะครับเลยสิบห้า อุดรธานีนะครับเข้าเกณฑ์หนาวแล้วนะครับสิบห้าองศานากลางเข้าเกณฑ์หนาวนะครับสิบสี่องศาภูเรือหนาวนะครับสิบสององศานะครับเชียงคานสิบห้าองศาน้ำโสมสิบห้าองศาภาคอีสานนี่เรียกว่าหนาวแล้วนะครับต่ำกว่าก็คือสิบห้าองศาลงมาแล้วนะครับ สกลนครสิบห้า สิบหกองศานะครับบึงกาฬสิบห้าองศาหนองคายสิบหกองศาเซลเซียสนะครับขอนแก่นสิบหกองศาร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สิบหก สิบเจ็ดองศานะครับมุกดาหารสิบเจ็ดองศาเซลเซียสยโสธรสิบแปดองศา สุรินทร์สิบแปดองศานะครับบุรีรัมย์สิบแปดองศานางรองสิบแปดองศาโคราชสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับ ชัยภูมิสิบเจ็ดปากช่องโคราชสิบเจ็ดนะครับ สระแก้วยี่สิบเอ็ดกรุงเทพนะครับยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสพระนครศรีอยุธยายี่สิบสองนะครับสระแก้วยี่สิบเอ็ด วงเอ่อลพบุรีนะครับยี่สิบเอ็ดสระบุรียี่สิบเอ็ดนะครับไซโยกยี่สิบกาญจนบุรียี่สิบสององศาสวนผึ้งราชบุรียี่สิบเอ็ดองศาอำเภอเมืองราชบุรียี่สิบสององศาเซลเซียสนะครับทองผาภูมิสิบเก้าองศาเซลเซียส อุทัยธานียี่สิบเอ็ดนครสวรรค์ยี่สิบสองนะครับ พิจิตรสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับพิษณุโลกสิบเก้าเพชรบูรณ์สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภาคที่หนาวที่สุดก็คือในส่วนของโซนทางด้านภาคอีสานนะครับย้ำว่านอกจากอากาศเย็นแล้วสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องเฝ้าระวังก็คือลมกระโชกแรงนะครับในช่วงนั้นนะครับในช่วงระหว่างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่สิบแปดเนี่ยนอกจากอากาศจะหนาวเย็นแล้วก็คือสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของลมกระโชกแรงที่ต้องเฝ้าระวังนะครับถือว่าเป็นหนาวที่สุดส่งท้ายปีนะครับก่อนที่จะสิ้นสุดในส่วนของปี สอง ร้อยหกสิบหก นะครับเริ่มศักราชใหม่ สองห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงกลางคืนกลางวันนะครับก็จะเห็นว่าอากาศก็เริ่มที่จะเย็นบ้างแล้วนะครับก็คือต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาแล้วในช่วงกลางวันก็ที่ต้องตามมาคือลมกระโชกแรงนี่คือในช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ไปดูคืนวันศุกร์ต่อเนื่องเช้าวัน เสาร์นะครับ ดูข้อมูลตีห้าเปรียบเทียบหนาวลงอีกนะครับท่านผู้ชมวันนี้หนาวลงอีกวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เชียงใหม่อยู่ในเกณฑ์ขุนยวมแม่ฮ่องสอนอยู่ในเกณฑ์หนาวแล้วนะครับ สิบสี่ องศาเซลเซียสอมก๋อย สิบเอ็ด องศานะครับอุ้มผาง สิบสาม องศาเซลเซียส เชียงใหม่ สิบหก เชียงราย สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ น่าน สิบสอง องศานะครับอุตรดิตถ์ สิบห้า องศาเริ่มเข้าสู่เกณฑ์หนาวแล้วเลย สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ภูเรือ สิบสอง องศาเซลเซียสนากลาง สิบสี่ องศาน้ำโสมอุดร สิบสี่ องศานะครับอุดรธานี สิบห้า องศาเซลเซียส หนองคาย สิบสี่ องศาเซลเซียสบึงกาฬ สิบสี่ องศานะครับนาว่า สิบห้า องศาสกลนคร สิบหก องศาเซลเซียส กาฬสินธุ์ สิบหก องศาขอนแก่น สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ชัยภูมิ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสบุรีรัมย์ สิบแปด สุรินทร์ สิบแปด นะครับ ศรีสะเกษ สิบเก้า องศาอุบลราชธานี สิบเก้า องศาเซลเซียส ในส่วนของมุกดาหาร สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ไล่มาปากช่อง สิบแปด ปราจีนบุรี ยี่สิบสอง นะครับ จันทบุรี ยี่สิบ สระแก้ว ยี่สิบ นะครับพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสกาญจนบุรี ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสวนผึ้งราชบุรี ยี่สิบ เพชรบุรี ยี่สิบสอง นะครับหัวหิน ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบสี่ นะครับทับสแก ยี่สิบสี่ นะครับบางสะพาน ยี่สิบห้า องศาชุมพร ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับถือว่าน่าจะเป็นวันที่อากาศเริ่มต่ำลงเข้าสู่เกณฑ์หนาวนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังรักษาสุขภาพช่วงนี้ก็ยังมีลมกระโชกแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่คือในช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะพอกลางวันอุณหภูมิ อุณหภูมิไม่นั่นแล้วนะครับไม่ไม่สูงละกลางวันนี่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นะครับก็ถือว่าเริ่มที่จะเย็นแล้วในช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ดูคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะท่านผู้ชม นี่นะครับก็ยังต่ำอยู่นะครับก็คือเตรียมรับในส่วนของอากาศหนาวนะครับ แถวขุนยวมแม่ฮ่องสอน สิบสาม องศานะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สิบสาม ปายนี่อยู่ในหลักเดียวแล้วนะครับ แปด องศาเซลเซียสนะครับเชียงดาว สิบสอง องศาชัยปราการเชียงใหม่ สิบ แม่อาย สิบ นะครับ เชียงใหม่ สิบสี่ องศาพานเชียงราย สิบสอง องศานะครับเชียงคำพะเยา สิบเอ็ด อำเภอเมืองพะเยา สิบสาม นะครับปัว สิบสอง องศาเทศบาลอำเภอเมืองน่าน สิบสาม องศาอำเภอสองแพร่ สิบห้า ลำปาง สิบหก ลี้ลำพูน สิบสี่ อมก๋อยหนาวนะครับ สิบเอ็ด องศา อุ้มผาง สิบสี่ พบพระ สิบหก ตาก สิบเก้า สุโขทัย สิบแปด องศาพิษณุโลก สิบแปด องศาพิจิตร สิบแปด ครับ นครไทยสิบเจ็ดองศาภูเรือเลยสิบสององศานะอำเภอเมืองเลยสิบสี่องศาน้ำโสมอุดรสิบห้าองศา นากลางหนองบัวลำพูสิบสี่องศาอุดรธานีสิบห้าหนองคายสิบห้านะครับ พรเจริญบึงกาฬสิบสี่นาว่านครพนมสกลนครสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ มุกดาหารสิบหกกาฬสินธุ์สิบห้าองศาขอนแก่นสิบห้าบ้านไผ่สิบห้าชัยภูมิสิบหก โคราชสิบหกนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์สิบหกองศาเซลเซียสศรีสะเกษสิบเจ็ดอุบลราชธานีสิบแปดอำนาจเจริญสิบหกนะครับยโสธรสิบหกปากช่องสิบหกกรุงเทพมหานครยี่สิบเอ็ดพระนครศรีอยุธยายี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ ไซโยกสวนผึ้งสิบเก้านะครับหัวหินยี่สิบสี่นะครับจันทบุรีตราดสิบเก้า ยี่สิบนะครับระยองยี่สิบ สระแก้วสิบเก้านะครับตาพระยาสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับนี่คือในช่วงของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับในช่วงเช้านะครับจะเห็นว่าอากาศหนาวนะครับ แล้วก็พอไปดูช่วงวันจันทร์นะครับอากาศจะเริ่มยังหนาวอยู่นะครับยี่สิบห้านะครับ วันคริสต์มาสยังมีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวอยู่นะท่านผู้ชม อมก๋อยสิบสองนะครับไปดูปลายนะครับปลายนี่เขาอยู่ที่สิบองศานะครับก็คือสิบสามองศาแถวนี้นะครับลำพูนลำปางนะครับ เลยสิบเอ็ดถึงสิบสามองศานะครับอุดรสิบสาม สิบสี่องศานะครับ โซนนี้กาฬสินธุ์อีสานใต้สิบหกองศานะครับสกลนครสิบสี่องศานะครับนี่คือในช่วงวัน ที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็กรุงเทพยี่สิบองศานะครับกรุงเทพและภาคกลางยี่สิบราชบุรีสิบเก้าสระแก้วยี่สิบโซนนี้นะครับอีสานใต้สิบเจ็ดนะครับอากาศเริ่มอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าสิบห้าองศาก็คืออากาศหนาวนะครับ พอไปดูช่วงวันที่ยี่สิบหกนะครับช่วงเช้ายี่สิบหกก็จะเริ่ม จะเริ่มอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังหนาวอยู่นะครับมีโอกาสที่จะหนาวยาวนะครับในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ที่สำคัญท่านผู้ชมเฝ้าระวังในส่วนของลมกระโชกแรงทั้งอากาศหนาวแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยในช่วงนี้ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้านี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเตรียมรับในส่วนของอากาศหนาวนะครับทั้งลมแรงแล้วก็ทั้งอากาศหนาวนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ